สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเคน Truck2hand ผมมีคำถามจะมาถามท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับ ว่ารถอะไรขับแล้วมีกำลังใจ ผมบอกให้ก็ได้ครับ ก็อีซูซูนั่นไง วันนี้เรามีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถ NMR 130 เป็นปี 2021 นะครับ ด้านหน้าก็คือใหม่เลยครับ กันชนสีขาวแดง กระจกบังลมหน้าเป็นกระจกของเดิมนะครับ AGC รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุนะครับ โดยรวมด้านหน้ายังสวยเลยครับ น้องๆป้ายแดงเลย เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันเลยครับ ด้านบนมีกันสาดแล้วก็ด้านข้างไม่มีรอยเฉี่ยว ไม่มีรอยชนเลยครับ เป็นรถแค่ปีเดียวเท่านั้นครับคันนี้ ยางดอกยางยังเหลือเยอะเลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆเลย รถคันนี้เป็นรถดัมนะครับ เป็น 6 ล้อดัมเล็กนะครับ เป็นดัม3คิวครับ ตัวดัมก็แข็งแรงทนทานครับ ใช้งานได้ทุกระบบ ยางหลังก็ยังเหลือเยอะนะครับ ทั้ง 2 เส้นเลยนะครับ คู่เลย ยางอะไหล่ด้านล่างจะไม่มีนะครับ ยางอะไหล่จะไว้ด้านบนนะครับ บนกระบะ ถือว่าสมบูรณ์สุดๆครับ เป็นรถที่สาวก NMR ไม่ควรพลาดครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ ด้านในหัวเก๋งก็เบาะใหม่นะครับ ไม่มีรอยขาด คอนโซลสวยงามนะครับ ดูสะอาดสะอ้านนะครับ ลงแว็กไว้อย่างดีนะครับ รถคันนี้เลขกิโลน้อยมากครับ เลขกิโลเพียง 12,256 กิโลครับผม รถคันนี้นะครับ ราคาเพียง 949,000 บาทเท่านั้นครับ เราสามารถหาไฟแนนซ์ชั้นนำให้ลูกค้าทุกท่านได้นะครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ที่ทางผม 061-423-9321 หรือเป็น Line Official Line @Truck2hand นะครับ อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ ติดตามพวกเราได้ที่ช่อง YouTube Truck2hand Official ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ